สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเอสเตอร์ดีดิวีซีของฮอลแลนด์กันก่อนเลยครับ ยองอาแจกนะครับเสมอกับเฮลมอสสปอร์ตไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ยองอักมาเสมอกับทางด้านเดนบอสไป สาม ประตูต่อ สาม ยองอูทักครับพ่ายกับทางด้านเดอะกัฟสครับไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลเซกุนด้าดิวิชั่นของสเปนนะครับเมื่อคืนมีเตะหนึ่งคู่ครับแต่ต้องเลื่อนการแข่งขันนะครับเนื่องจากสภาพอากาศนะครับคือคู่ระหว่างลูโก้กับอามาเลียส่วนในส่วนของกันโชซิลบีนะครับก็ต้องเลื่อนการแข่งขันเช่นกันครับคือคู่ระหว่างเลเช่กับทางด้านวิเซนซ่านะครับเนื่องจากสภาพอากาศเช่นกันนะครับไปต่อกันที่ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับฟูลแลมพ่ายกับทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งสรุปตารางคะแนนนะครับฟูลแลมก็ยังอยู่อันดับที่หนึ่งครับยี่สิบสามนัดสี่สิบห้าแต้มส่วนทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอยู่อันดับสิบเอ็ดครับยี่สิบสองนัดสามสิบสองแต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนครับเลบันเต้พ่ายกับทางด้านบาเลนเซียไปสามประตูต่อสี่สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ครับบาเลนเซียนั้นอยู่อันดับที่เจ็ดครับสิบแปดนัดยี่สิบแปดแต้มมาดูในโซนท้ายตารางกันบ้างครับเลบันเต้อยู่อันดับที่ยี่สิบนะครับสิบแปดนัดมีแปดแต้ม โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับหากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ